ไหนคุณมดบอกว่าไม่มีค่าคอมไม่มีค่าเบี้ยเลี้ยง เรานี่ บินเบิกจ่ายพวกนี้ มันคืออะไรกัน
นี่ อย่ามายุ่งกับเอกสารฉันนะ ถ้าไม่งั้นน่ะ ฉันไล่แกออกจากการฝึกงานแน่
คุณมดคะ นี่คุณมดกำลังโกงอยู่นะคะ คุณมดโกงบริษัทแล้วก็โกงทุกคนด้วยค่ะ ฉัน จะไปแจ้งบริษัท
แจ้งเหรอ
โอ๊ย ปล่อยฉันนะ
เด็กฝึกงานอย่างแก ใครก็จะเชื่อ ระหว่างผู้จัดการบริษัทอย่างฉัน กับเด็กฝึกงานอย่างแก ใครมันจะมีความเชื่อถือมากกว่ากัน <laughs> พยานหลักฐานก็ไม่มีนะอิงฟ้า <laughs> ไหนหลักฐานละอิงฟ้า ฮะ หลักฐานไม่มีแล้วเธอพูดมั่วๆเนี่ย ระวังพนักงานทั้งบริษัทจะเกลียดเธอเอานะ ทางที่ดีอ่ะ ฉันว่าเธออยู่เงียบๆดีกว่า เพราะเธอพูดให้ตายไง มันก็ไม่มีใครเชื่อเธอหรอก
ผมคนนึงแหละครับที่เชื่ออิงฟ้า
นี่ เป็นแค่พนักงานธรรมดา อย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่านะ ถ้าไม่งั้นน่ะ เจ็บตัวแน่
ถ้าคิดว่าทำได้ ก็ลองดูสิครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณจะทำอะไรคุณไอซ์อะ
นี่ไอ้รปภ แกจะเข้าข้างพนักงานธรรมดาอย่างนี้มากกว่าผู้จัดการบริษัทอย่างฉันเหรอวะ
คุณไอซ์ไม่ใช่พนักงานธรรมดา คุณไอซ์คือลูกชายของท่านเจ้าสัว ว่าที่ประธานบริษัทคนใหม่ของที่นี่
ขอบคุณมากครับ
ลูกสาวของรปภเหรอ น่ารักจัง เอาข้าวมาให้พ่อด้วย ยังวัยรุ่นอยู่แท้ๆลูกสาวโตขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ลูกสาว อ๋อ นั่นไม่ใช่ลูกสาวหรอกครับ นั่นหนูอิงฟ้า เขาเป็นนักศึกษามาฝึกงานที่บริษัทนี้อะครับ
อ๋อ งั้นเหรอครับ
เอ้ย นี่ คุณคือคุณไอซ์ประธานบริษัทคนใหม่ที่เป็นลูกเจ้าสัวหรือเปล่าครับ พอดีผมเห็นคุณหน้าเหมือนเจ้าสัวเลยครับ
ใช่ครับ ขอโทษทีนะครับที่มาบริษัทช้า มัวแต่เคลียร์งานอยู่ที่ต่างประเทศอยู่นะครับ
เออ คุณครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ทำไมคุณต้องสั่งตัดเงินรปภแบบผมด้วยครับ ผมอยากรู้ว่า ผมทำอะไรผิดเหรอครับ
ผมไม่เคยสั่งนะครับ ผมไม่เคยสั่งให้ลดเงินเดือน มีแต่ให้เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
จริงเหรอครับ ที่น้องอิงฟ้าเอาอาหารมาให้ผมเนี่ย เพราะผมโดนตัดเงินเดือนครึ่งหนึ่ง เห็นคุณมดบอกว่าประธานบริษัทเป็นคนสั่งลดนะครับ นี่ก็สี่ห้าเดือนแล้วครับที่ผมโดนตัดเงิน
ผมไม่เคยสั่งให้ลดเงินเดือนเลยนะครับ นี่ครับ คุณเอาเงินนี้ไปนะครับ ขาดเหลือยังไง เดี๋ยวคุณไปติดต่อกับฝ่ายการเงินนะครับ บอกว่าผมสั่งมา
ขอบคุณมากครับคุณไอซ์
แบบเนี้ย มันมีคนยักยอกเงินในบริษัทนี่ คุณมดเป็นคนทำจริงๆเหรอ แต่คุณมดก็อยู่บริษัทนี้มานานแล้วนะ เห็นคุณพ่อชอบพูดถึงบ่อยๆ หรือว่าจะเป็นคนอื่นสั่งให้คุณมดทำ เราต้องสืบให้รู้ให้ได้
เออ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ผมขอโทษครับคุณไอซ์ผมขอโทษจริงครับ คือ คือผมใช้เงินเยอะครับ ผมต้องเลี้ยงที่บ้านนะครับคุณไอซ์
ผมจะไล่คุณออก แล้วฟ้องเอาค่าเสียหาย ที่คุณยักยอกเงินบริษัทผมไปทั้งหมด เสียแรงนะครับ ที่พ่อของผมไว้ใจคุณ คุณไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับ คนอื่นก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนโกงบริษัทผม เหตุผลแบบเดียวกับคุณ บริษัทของผมคงพังแน่ๆ
คุณไอซ์ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษจริงครับคุณไอซ์ผมขอโทษนะครับ
รปภครับ พาคุณมดไปโรงพัก แล้วเดี๋ยวผมตามไป
ครับคุณไอซ์
คุณไอซ์ครับผมขอโทษครับคุณไอซ์ เฮ้ยปล่อยนะเว้ย
ครับ ไปครับไปครับ
คุณไอซ์ครับผมขอโทษครับคุณไอซ์
ไปครับ
คุณไอซ์ผมขอโทษ
ขอบคุณคุณนะคุณอิงฟ้า ที่ทำให้ผมจับคนโกงบริษัทได้อะ
เออคือ คุณเป็นประธานบริษัทจริงๆเหรอคะ
ขอโทษที่โกหกคุณนะ ผมแค่อยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ยักยอกเงินบริษัทของผม ผมเลยต้องแฝงตัวมาแบบนี้ ยังไงก็ขอบคุณคุณอีกครั้งนะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
หนูจะรีบไปไหนอะ ไหนบอกว่าชอบพี่ไม่ใช่หรอ ไม่อยากคุยกับพี่แล้วหรอ
เออ เรื่องที่หนูบอกชอบพี่ ลืมมันไปเถอะค่ะ ประธานบริษัท กับเด็กฝึกงาน มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
ถึงตำแหน่งจะเปลี่ยน แต่พี่ ก็ยังเป็นพี่ไอคนเดิมนะ ที่หวังดีกับหนู หนูอย่าเพิ่งเลิกรู้สึกดีกับพี่ เพียงเพราะว่าฐานะต่างกันเลยนะ
แต่ว่าหนู
หนูไม่ต้องสนใจนะ หนูสนใจแค่ว่า พี่ชอบหนูก็พอ หนูไม่ได้ชอบพี่ ที่พี่เป็นประธานบริษัท แต่หนูชอบที่พี่ ตอนที่เป็นนายเฉิม แค่นี้ก็พิสูจน์ได้แล้ว ว่าหนูอะ ไม่ได้ชอบพี่ที่ฐานะ ไม่ต้องคิดมากนะ พี่ชอบหนูจริงๆนะ